สำหรับวันนี้นะครับก็เป็นวันที่ 26 ตุลาคมนะ 2563 ก็เป็นตอนสุดท้ายนะครับ ของวิชาสถิติทั่วไป นะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการทดสอบไคสแควร์นะครับ จากหัวข้อที่ผ่านมานะครับ อาจารย์ได้กล่าวถึงการทดสอบสมมติฐาน เกี่ยวกับค่าพารามิเตอร์ของประชากร กลุ่มเดียวนะครับก็คือค่าเฉลี่ยประชากร นะค่าสัดส่วน ประชากรนะครับค่าความแปรปรวนของประชากร นะ อันนี้เป็นการทดสอบค่าพารามิเตอร์ที่อาจารย์สอนผ่านมานะครับ แต่ว่าในหัวข้อนี้ก็เป็นการทดสอบ นะเฉพาะนะครับ คราวนี้การทดสอบเฉพาะอันนี้เขาเรียกการทดสอบไคกำลังสองหรือ chi square นะครับ ไคสแควร์เนี่ยเขาใช้อักษร ภาษากรีกนะครับสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับ ไคสแควร์นะครับ ตัวนี้ ไคสแควร์เนี่ยเป็นการทดสอบที่เราจะต้องเก็บข้อมูลนะครับมาอยู่ในรูปของความถี่หรือข้อมูลที่เราจำแนก ประเภทนะครับ ในหัวข้อนี้นะครับข้อมูลจะต้องอยู่ในรูปของความถี่ หรือจำแนกประเภทนะครับจำแนกประเภทนี่เช่นอะไรเช่นจำนวนผู้หญิง นะผู้หญิงมีจำนวนกี่คนผู้ชายมีจำนวนกี่คนอย่างนี้เขาเรียกจำแนกประเภท นะครับ ชั้นปีที่1กี่คนชั้นปีที่2กี่คน ปีที่3กี่คนปีที่4กี่คนอย่างนี้เขาเรียกจำแนกประเภทนะครับ นะ การเกิดอุบัติเหตุในวันจันทร์ มีกี่รายนะครับการเกิดอุบัติเหตุในวันอังคาร การเกิดอุบัติเหตุในวันพุธ การเกิดอุบัติเหตุในวันพฤหัส การเกิดอุบัติเหตุในวัน ศุกร์ การเกิดอุบัติเหตุในวันเสาร์การเกิดอุบัติเหตุในวันอาทิตย์หมายถึงจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเพราะเราจะต้องนับจำนวนครั้งของข้อมูลมานะครับถึงจะทดสอบได้ นอกจากนี้การทดสอบไคสแควร์เนี่ยยังสามารถเอาไปทดสอบลักษณะของประชากรด้วยนะ ลักษณะของการแจกแจงประชากร ว่าเป็นไปตามที่คาดไว้ นะครับ การทดสอบแบบ ลักษณะประชากรเนี่ยเราไม่ได้เรียนนะในวิชานี้ แต่วิชานี้เราจะเรียนเฉพาะการทดสอบที่เป็นข้อมูล จำแนกประเภทนะครับ ทีนี้การทดสอบ ข้อมูลที่อยู่ในรูปของความถี่นะครับหรือจำแนกประเภทเนี่ยนะครับ อาจจะมีอยู่2การทดสอบนะครับ การทดสอบแรกก็คือการทดสอบ ภาวะสารูปสนิทดีหรือว่า goodness of fit test ตัวนี้นะครับ Goodness of Fit Test นะครับ เป็นการทดสอบ นะข้อมูลที่จำแนกตามลักษณะใดลักษณะหนึ่งนะครับ ทดสอบ นะเช่น จำแนกลูกค้า ที่ชอบเครื่องดื่มชนิดต่างๆ หรือ นะจำนวนนักศึกษาที่เข้าเรียนสายในแต่ละวันอย่างนี้ครับจำแนกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ จำแนก นะตาม เพศผู้หญิงผู้ชายอย่างนี้ได้อย่างนี้นะครับจำแนกตามระดับการศึกษาอย่างนี้นะครับ นะลักษณะของข้อมูลที่เก็บมานะครับจะเป็นลักษณะข้อมูล ที่มีตัวแปรตัวเดียว หรือว่าจำแนกทางเดียวนะครับ แต่ว่าตัวแปรตัวนี้สามารถจำแนกออกเป็นหลายกลุ่มย่อยหลายกลุ่มย่อย นะกลุ่มเนี่ยเราแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว K ตัว K นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันสามารถจำแนกออกเป็นกลุ่มนะครับเป็นกลุ่มนะครับ K กลุ่ม นะส่วนตัว OI เนี่ย OI ก็คือตัวที่เราไปเก็บข้อมูลมานะครับตัวเนี้ย OI ก็คือเราไปเก็บข้อมูลมาเป็นจำนวน ตัวนี้ก็ O1 O2 ไปจนถึง O ตัวที่ K นะครับก็คือกลุ่มมี K กลุ่ม นะครับยกตัวอย่างเห็นไหมครับ นะถ้าเราจำแนกแนวนอนแนวตั้งก็ได้นี่แนวตั้ง อันนี้แนวนอนการเก็บข้อมูล สามารถเก็บข้อมูลในแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้นะครับ นะทีนี้ผลรวมของ ข้อมูลที่เราเก็บมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เราเรียกว่า sum OI i ได้1ถึง k ตัวนี้ก็เรียก n จำนวนข้อมูลนะครับโอเคนะนี่จำนวนแนวตั้ง กับแนวนอนก็ได้นะครับข้อมูลต้องเก็บมาอย่างนี้ นะครับ อันนี้ขั้นตอนการทดสอบ ขั้นตอนการทดสอบนะครับเราต้องตั้งสมมติฐานนะครับ สมมติฐานเนี่ยเราจะตั้งออกเป็น สองกรณีนะครับสองกรณี หรือเราไม่ตั้งออกเป็นสองกรณีก็ได้เราอาจจะตั้งแบบนี้เลยก็ได้ นะครับความถี่ที่ได้จากการสังเกตเป็นไปตามที่คาดหมายไว้ ถ้าเราไม่แยกออกเป็นสองกรณีนะครับ เราก็ตั้งแบบนี้เลย สมมติฐาน ว่าง ข้างบนนะครับสมมติฐานทางเลือกเราก็ตั้งว่าความถี่ ที่ได้จากการสังเกตไม่เป็นตรงนี้ไม่เป็น อันนี้เป็น นะครับถ้าเราตั้งแบบนี้ นะครับจะมีข้อเสียก็คือว่าเราจะไม่เห็นตัวสัญลักษณ์ ที่อยู่บน สมมติฐานว่าง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งแบบกรณีที่1เนี่ยข้างล่างนะครับเช่นสัดส่วนอันนี้เรียกว่าสัดส่วน นะสัดส่วนของกลุ่มที่1เท่ากับกลุ่มที่2เท่ากับกลุ่มที่3ไปเรื่อยๆจนถึงกลุ่มที่ K เท่ากับเศษ1ส่วน K นี่คือสัดส่วนเนี่ย ของแต่ละกลุ่มมีค่าเท่ากันนะครับอย่างนี้เราเขียนง่ายๆนะครับว่า สัดส่วน ของแต่ละกลุ่ม มีค่า เท่ากันนะครับ เท่ากันก็คือตัวนี้นะครับ pi เท่ากับเศษ1ส่วน k นะครับโดยที่ i เนี่ยเท่ากับ1ถึง k ก็คือ k คือจำนวนกลุ่มนะครับอย่างนี้นะครับ ต่อไป สมมติฐานทางเลือกเราตั้งว่า มี pi ไม่เท่ากับ pj อย่างน้อย1คู่ 1คู่ อันนี้ก็คือสัดส่วนของแต่ละกลุ่มมีค่าเท่ากันเห็นไหมครับตัวนี้ เท่ากับเศษ1ส่วน k กับอีกแบบหนึ่งนะครับ ถ้าสัดส่วนของแต่ละกลุ่มมันเกิดไม่เท่ากันล่ะเราก็ต้องตั้งแบบที่2นะครับ ก็คือสัดส่วนของกลุ่มที่1เท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง กลุ่มที่2เท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งกลุ่มที่3เท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งกลุ่มที่4เท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง นะครับแล้วสมมติฐานทางเลือก เราก็ตั้งว่า มี PI ไม่เท่ากับ PJ เท่ากับค่าคงที่อย่างน้อย1ค่า นะครับอย่างน้อย1ค่า แบบนี้เนี่ย เราสามารถจะตั้งแบบนี้ได้ โดยส่วนใหญ่แล้วโดยมากนะครับเขานิยมแบบนี้นะนิยมเขียนแบบนี้ ก็คือ แทนที่จะเขียนทีละตัวนะครับ ทีละตัวอย่างนี้นะเขาก็เขียนรวบทีเดียวเลยนะครับ สัดส่วนของกลุ่มที่1ต่อกลุ่มที่2ต่อกลุ่มที่3ต่อกลุ่มที่ k เท่ากับค่าคงที่ ตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่อย่างเช่น1ต่อ2ต่อ3สมมุติมี3กลุ่มอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยสัดส่วนมันก็คือ1ต่อ1 1ต่อ2ต่อ3อย่างเงี้ยก็คือเขานิยมเขียนตั้งอย่างเงี้ย ถ้ามี3กลุ่ม เป็นสัดส่วนอย่างนี้ นะครับต่อไป สมมติฐานทางเลือกก็ตั้งว่ามี PI ไม่เท่ากับ PJ คราวนี้พอคุณตั้งอย่างนี้สมมติฐานทางเลือกของคุณก็ต้องตั้งอย่างนี้ นะครับ อย่างนี้นะเราต้องตั้งว่า สัดส่วน PI ไม่เป็น ไปตาม ที่กำหนด อย่างนี้ก็ได้นะครับ ไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็คือ ตัว PI เนี่ย I ก็ได้1ถึง3ก็คือมันไม่เป็นไปตามที่กำหนดก็คือมีอย่างน้อย1ตัวแล้วแหละ ที่มันไม่เท่ากับ1ไม่เท่ากับ2ไม่เท่ากับ3ตามนี้นะครับ นะอย่างน้อย นะครับ นี่คือสมมติฐาน ต่อไปสถิติทดสอบสถิติทดสอบก็ใช้ตัว chi-square ตัวนี้นะครับ นะสูตรนี้ chi-square คำนวณตัวนี้ Chi-square ตัวนี้ก็ไม่ได้คำนวณง่ายๆนะครับ chi-square เนี่ย เพราะว่าตัวที่คำนวณยากก็คือตัว EI ตัวนี้นะครับ เพราะนักศึกษาจะต้องหาวิธีการคำนวณตัว EI ให้ได้ก่อนนะครับในแต่ละข้อ EI คืออะไรครับ EI ก็คือความถี่ที่คาดหมายว่าจะเกิดขึ้นในกลุ่มที่ I ไอ้ตัวนี้แหละครับที่เราจะต้องคำนวณขึ้น คำนวณจากสูตรนะครับมันจะมีสูตรให้คำนวณ EI ก็คือสูตรเท่ากับ n คูณกับ PI ตัวนี้นะ n คือจำนวนข้อมูลทั้งหมด PI ก็คือความน่าจะเป็นของกลุ่มที่ I นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะแสดงวิธีการคำนวณให้ดูนะครับ PI ก็คือความน่าจะเป็นของกลุ่มที่ I นะครับส่วนตัว K คือจำนวนกลุ่มนะครับจำนวนกลุ่ม หรือระดับของตัวแปรนะครับที่สนใจศึกษานะครับโอเคนะครับเพราะงั้นเนี่ยเวลาคำนวณตัว EI เนี่ยพอคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมาเช็คตรวจสอบตัวนี้ด้วย อันนี้เป็นเงื่อนไขที่สำคัญนะครับที่นักศึกษาจะต้องตรวจสอบ ก่อนคำนวณอะไรครับคำนวณ chi-square ตามสูตรข้างบนนะ chi-square ตัวนี้นะเพราะงั้นก่อนที่จะคำนวณ chi-square เนี่ยจะต้องตรวจสอบเงื่อนไขนี้ก่อน ถ้าไม่ตรวจสอบเกิดอะไรขึ้น ค่าที่คำนวณได้ตรงนี้อาจจะผิด แต่ถ้าเราตรวจสอบตรงนี้ ค่าที่คำนวณได้นี้มีโอกาสถูกสูงนะครับโอเคนะครับต่อไปก็กำหนดระดับนัยยะสำคัญนะครับกำหนดระดับนัยยะสำคัญ แล้วก็หาค่าวิกฤต อันนี้เดี๋ยวเราก็วาดรูปนะครับแล้วก็นะครับอันนี้เราไม่ต้องไปจำนะค่าวิกฤตนะครับต่อไปสรุปผลการทดสอบนะครับอันนี้ก็คือเป็นขั้นตอนของการทดสอบคราวนี้เวลาเราคำนวณเนี่ยตัว chi-square ตัวเมื่อกี้ตัว chi-square ตัวเมื่อกี้มันมีข้อจำกัดในการคำนวณนะครับ ตัวเนี้ยข้อจำกัดของมันมีอะไรบ้างนะครับ ก็คือตัวความถี่ที่คาดหมายนะตัว EI เนี่ยจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับ ถ้าน้อยกว่าเท่ากับ5เนี่ยมันต้องทำการปรับสูตร หรืออาจจะต้องรวมกลุ่มความถี่ตัวที่น้อยกว่า5เนี่ยน้อยกว่า5เข้าด้วยกันนะครับเข้าด้วยกันนะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นตัว EI เนี่ยจะต้องมากกว่าเท่ากับ5ถ้าน้อยกว่า 5 เมื่อไหร่ต้องอาจจะต้องรวมกับกลุ่มอื่น ที่น้อยกว่า 5 แล้วเพื่อให้มันได้มากกว่า 5 นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้พอรวมกลุ่มลงไปเนี่ยก็จะทำให้องศาอิสระมันลดลงด้วยนะครับ ปกติเนี่ย องศาอิสระของตัว chi-square เนี่ยตัวเนี้ย มันจะมีค่าเท่ากับ n ลบ1นะครับแต่พอเรารวมกลุ่มปั๊บ ค่า สมมุติมันมี 5 กลุ่ม k เนี่ยมันเป็น 5 แต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งเนี่ย ที่มันน้อยกว่า 5 ei เนี่ยมันน้อยกว่า 5 ก็ต้องไปรวมกลุ่มถูกไหมพอไปรวมกลุ่มตัวองศาอิสระมันก็ไม่ใช่ 5 กลุ่มแล้ว มันจะต้องเหลือ 4 กลุ่ม เพราะฉะนั้นองศาอิสระมันก็จะลดลง นะครับ ต่อไปในกรณีที่มี 2 กลุ่ม 2 กลุ่ม หรือ 2 ระดับ นะค่าองศาอิสระมันก็จะเหลือแค่ 1ไอ้ตัวนี้คือ k ลบ1ไม่ใช่ n k ลบ1นะครับเพราะเนี่ยพอเราลดลงไป 1 2 ลด 1 ก็เหลือ 1 มันก็จะให้ค่าสถิติ ถ้ากรณีที่มันเป็น 1 เนี่ยองศาอิสระมันเป็น 1 เนี่ย มันจะให้ค่าสถิติตัว chi-square ที่มันมีค่าสูงกว่าควรที่จะเป็นนะครับ คือพูดง่าย overfitting เพราะงั้นเนี่ยตัวนี้มันก็จะทำให้ ค่า chi-square จะต้องปรับด้วยสูตรนี้อีก นะครับ แต่อย่างไรก็ตามนักศึกษา ในคอร์สนี้ ยังไม่เคยออกถึงการปรับสูตรนี้เลยจำไว้นะครับยังไม่เคยออกนะครับยังไม่เคยออกนะ ไม่เคยออก แล้วก็ไม่คิดจะออก นะครับเพราะงั้นเนี่ยเรายังไม่เคยออกกรณีที่เป็น2 K เป็น2กลุ่มแล้วก็ลดไป1เหลือ1เหลือ1แล้วต้องมาปรับสูตรเพราะงั้นไม่เคยออกกรณีที่ K เป็น2โอเคไหมครับ เราก็ออกกรณีที่ K เป็น3เป็น4เป็น5อย่างนี้เป็นต้น นะครับ โอเคนะครับเพราะฉะนั้นการทดสอบอันนี้ก็เรียกการทดสอบสัดส่วนว่าเป็นไปตามที่เรา คาดไว้ไหมหรือการทดสอบนี้เราเรียกว่าการทดสอบภาวะสารูปสนิทดีนะครับก็คือการทดสอบสัดส่วนนั่นเอง นะครับเราลองมาดู นะครับตัวอย่างนะครับของการทดสอบตัวนี้